ตลอดทั้งวันนี้ที่ศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังมีคณะบุคคลผู้แทนจากสถาบันการศึกษาหน่วยงานภาครัฐและเอกชนรวมถึงประชาชนต่างเดินทางไปร่วมลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีขอให้ทรงหายจากพระอาการประชวรและทรงมีพระพลานามัยแข็งแรงสมบูรณ์โดยเร็ววันพร้อมทั้งได้นำแจกันดอกไม้ไปทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวายด้วยความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอาทิวิทยาลัยสารพัดช่างพระนครศรีอยุธยาสมาคมนิสิตเก่าคณะทันตแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบริษัทสยามคูโบต้าคอร์ปอเรชั่นจำกัดเจ้ากรมการแพทย์ทหารเรือพร้อมคณะ ครูนักเรียนโรงเรียนกาญจนาภิเษกวิทยาลัยสุพรรณบุรีคณะบ้านศิลปะเอกชัยบริษัทไทยออยล์จำกัดมหาชนบริษัทเครือไทยโฮลดิ้งส์จำกัดมหาชนและบริษัทในเครือสมาคมเดอะเชฟประเทศไทยโรงพยาบาลโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าจังหวัดนครนายกสโมสรลูกเสือคุณภาพโรงเรียนราชวินิตประถมบางแค สมาคมกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานแห่งประเทศไทยคณะนักศึกษาวิทยาลัยป้องกันราชอาณาจักร 2541 โรงเรียนสตรีวัดมหาพฤฒารามในพระบรมราชินูปถัมภ์สำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดปทุมธานีโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษามูลนิธิชีวิตพัฒนาในพระอุปถัมภ์สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์การรถไฟฟ้าขนส่งมวลชนแห่งประเทศไทยโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการนนทบุรีสมาคมชาวปากใต้ในพระบรมราชูปถัมภ์สมาคมอนุเคราะห์คลองเตยประเทศไทยสำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศจีนกรุงเทพกองพันทหารราบโรงเรียนนายร้อยพระจุลจอมเกล้าโรงเรียนวิทยาศาสตร์วิทยาลัยจุฬาภรณราชบุรีมูลนิธิเพื่อสังคมไทยราชสกุลสวัสดิกุล มูลนิธิไทยรวมใจสมาคมนักธุรกิจสัมพันธ์แห่งประเทศไทยโรงเรียนบ้านคอกช้างจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ศูนย์การศึกษาพิเศษเขตการศึกษา 11 จังหวัดนครราชสีมา เบทาโกรกรุ๊ปสมาคมปลื้มสัมพันธ์ปริญญาธรรมสมาคมแห่งประเทศไทยในพระราชูปถัมภ์สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนีบริษัทดาต้าเกตจำกัดกรมพินิจและคุ้มครองเด็กและเยาวชนกระทรวงยุติธรรมสมาคมศิษย์เก่ามหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ มหาวิทยาลัยราชภัฏเพชรบุรีบริษัทปูนซีเมนต์ไทยจำกัดมหาชนภาควิชาอายุรศาสตร์เขตร้อนคณะเวชศาสตร์เขตร้อนมหาวิทยาลัยมหิดล กองโรคติดต่อทั่วไปกรมควบคุมโรคกรมพัฒนาธุรกิจการค้าบริษัท Gulf Energy Development จำกัดมหาชนมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ สำนักพระราชวังเปิดให้ลงนามถวายพระพรสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีณศาลาสหทัยสมาคมในพระบรมมหาราชวังทุกวันตั้งแต่เวลา 8:30 น.ถึงเวลา 16:30 น.ขอความร่วมมือให้แต่งกายสุภาพและปฏิบัติตามมาตรการการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 หรือโควิด -19 อย่างเคร่งครัด